เอาละครับผมสวัสดีฮะ อยู่กันกับ Dota Card War นะฮะ มีเป็น Wraith King กับอ่า Terrorblade นะครับ ก็ random ตัวใหม่ฮะ ที่ไม่ใช่ตัวทองที่เราใช้อยู่นะ กับพื้นที่ที่ซื้อขายนะครับ ไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ อาจจะใช้ยากฮะ เดี๋ยวเอาตัวที่ใช้ง่ายๆดีกว่าฮะ Wraith King ก็ทำให้ unit ที่เราเลือกครับ ตายแล้วเกิดได้นะฮะ ซึ่งมันก็น่าจะใช้ได้หลายๆผสานอยู่นะครับ วันนี้ฮะ มี Mage โดนแบน มี Nature โดนแบนนะฮะ สีเขียวกับสีน้ำเงิน รอบนี้ก็หยิบมาเป็น Clockwerk ก่อนนะฮะ ใส่ buff ให้ด้วยครับ buff ฟรีก็ใส่ใส่ไปเลย <laughs> ตายแล้วเกิดได้นะ Clockwerk ผมเริ่มสงสัยแล้วฮะ เกมนี้มีแต่คนไทยเล่นหรือเปล่า <laughs> เจอเจอเยอะมากเลยเจอคนไทย ซึ่งก็ทักกันมาแทบทุกเกมนะครับ <laughs> อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ Hi YouTube ไปก่อน
Hey, looks pretty good.
ส่วนรอบนี้ครับเสมอไปนะฮะ เอาลง YouTube ผมอ่านไม่ออกไอ้ชื่อตัวผมบัม <laughs> เอาลง YouTube ด้วยเลยครับหญิงเองก็ลำบาก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลงเวลฮะ บอกเลยว่าเล่นหลายเกมมากครับ ก็มีคนทักมาบางทีก็ที่เจ็ดที่แปดเลย ดวงไม่มีก็อาจจะไม่ได้เอาลงนะฮะ อย่างน้อยครับคลิปที่ลงก็หนึ่ง สอง สามอ่ะนะ ขอนิดนึง <laughs> ให้มันดูมีอะไรบ้างนะฮะ ลงไปที่เจ็ดที่แปดนี่คือไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไงฮะ เล่นหลายเกมมากเลย กว่าจะได้แต่ละคลิปนะครับ มัวแต่แชทฮะ ไม่ได้ buff เลย <laughs> เออ ลืม buff เลยจริงๆนะฮะ ไม่งั้นนี่คือตายเกิดได้ละ รอบนี้ก็จะชนะแล้ว ก็ไม่เป็นไรฮะ นิดหน่อยนิดหน่อยขำๆนะครับ ตอนนี้ฮะ เดี๋ยวเอา Clockwerk ขายไป แล้วก็ Mimic มาสองตัวนะฮะ ปั๊มเงินแล้วกันนะครับ Mimic ตายเกิดได้ไป คือความสามารถของ Mimic ฮะ ตายปุ๊บเราจะได้เงินครับที่เป็นการ์ดนะฮะ ใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะ มาอยู่ในมือนะฮะ เอามาคู่กับ Wraith King ก็ทำให้ตายเกิดได้ น่าจะได้สามใบสามบาทนะตอนนี้ เนี่ยครับ ปั๊มเงินไปก่อนนะฮะ ยังไม่รู้จะเล่นอะไร และรอบนี้ครับก็ต้องดึงมาสองตัวนะฮะ ตัวที่น่าสนใจก็โทวลอดเอามาช่วยดึง ช่วยแทงนิดหน่อย อีกตัวหนึ่งก็มองมองไว้ว่าจะไปหุ่นหรือจะไปแสงโดยใช้เชนดีนะฮะ แต่หุ่นเราเราไปบ่อยละ <laughs> ผมอยากเล่นใน Temple มากนะฮะ เป็นแสง สายขาวสายขาว อ่ะ เดี๋ยวลองมาฮะ จะเล่นเชนก็ต้องไป combo กับพวกเสาหรือพวกตัวที่มี เอช พี น้อยกว่า สอง นะฮะ เชนนี้ก็จะ buff ให้ สอง สอง เอช พี กับ damage เลยต้องเอาลงไปก่อนนะครับ ถ้าจะเล่นแสง บอกตรงๆนะฮะ แสงนี่ไม่ค่อยได้เล่นเลย ตัวไม่ค่อยเข้ามือไม้ผมได้ลองเล่นเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้จับสักที รอบนี้ครับ ตัวนี้แบบมากันเยอะแยะเลยนะฮะ แต่เป็นตัวที่ระดับหนึ่งดาวทั้งนั้นนะ damage ไม่เยอะมากแต่เราก็ยังยืนไม่ไหวนะฮะเก็บเงินไปก่อน จะเล่นแสงนี่แสงไม่บาเลยนะครับรอบนี้ก็เดี๋ยวต้องดึงตัวหนึ่งและก็ลงเวลฮะเพื่อที่จะได้ไปหาตัวระดับสูงได้เร็วๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลงเลเวลก่อนดีกว่าแล้วก็มันจะเหลือเศษนะผมว่าผมจะสุ่มตัวถ้าเจอก็มีเงินอยู่นะฮะเป็นการ์ดเอามาใช้เพื่อที่จะดึงตัวที่ต้องการนะครับซึ่งอย่างที่บอกฮะวันนี้เราอยากเล่นแสงมากเลยขอแสงสักใบฮะเป็นเชนก็ได้เอามาการ์ดทองก็ยังดีนะครับไม่มีไม่มีก็ไม่มีตัวอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะอ่ะได้มาเป็น Holy Party นะฮะเอามา buff ให้พวกแสงได้ครับอาจจะหยิบมาไว้ก่อนแต่ยังไม่ลงนะเอาไว้เราลงตัวแสงเยอะๆเนี่ยแล้วเราค่อยลงไปครับน่าจะคุ้มกว่าเพราะว่ามันจะ buff ให้พวกแสงทั้งหมดเลยบวกสามแต้มนะฮะน่าจะ damage อย่างเดียว ช่วงนี้ก็อาจจะเก็บเงินไปก่อนนะฮะ spam spam Mimic ไปก่อน buff ให้ Mimic อย่างเดียวฮะให้ตายแล้วเกิดได้ฮะรอบหนึ่งเราจะได้สามเหรียญฟรีๆฮะก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะฮะอย่างน้อยได้ตัวฟรีสักตัวหนึ่งอะแล้วก็เลือกใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะ อ่ะมีแสงมาอีกตัวครับเป็นเชนนะฮะเชนดีมี เอช พี ไม่มากกว่าสองนะถ้าเราเอาเชนลงไปเนี่ยเชนตัวที่อยู่ในสนามครับจะ buff ให้เชนตัวนี้ สอง สอง นะฮะนั่นก็แปลว่าถ้าเรามีตัวแสงอื่นๆฮะที่มี เอช พี น้อยกว่าสองเนี่ยแล้วก็เอาลงไปเชนทั้งสองตัวนี้ก็จะ buff ให้ สอง สอง เช่นกันนะครับเท่ากับว่าได้มาสี่แต้มฟรีๆเลยอ่ะตอนนี้ฮะได้เทสซินี่มานะครับเป็นนกฮูกนกฮูกนี่ไม่ได้ buff นะเพราะว่ามี เอช พี มากหน่อยซึ่งก็เอามาใช้ได้นะครับอ่ะ Mimic ครับขึ้นเป็นการ์ดทองนะฮะพร้อมกับมี Holy Party และ Dragon Knight มานะฮะเหมือนว่าต้องใช้การ์ดเงินเนี่ยแหละครับเก็บมาตั้งเนิ่นนานต้องใช้และดึง Mimic มาขึ้นเป็นการ์ดทองและเดี๋ยวเอาลงไปมันก็ตายปุ๊บเราได้สองเหรียญนะฮะแล้วเดี๋ยวให้ Wraith King เนี่ย buff มันก็จะเป็นสี่เหรียญนะฮะได้ต่อรอบสี่เหรียญฟรีๆก็ถือว่าเยอะกว่าเดิมรวมทั้งรอบนี้ครับเดี๋ยวเอา Destiny ลงไปฮะตายปุ๊บมันจะสร้างรูปปั้นหินมานะฮะมี เอช พี หนึ่ง เชนก็ buff ได้ครับและก็เจอเป็น Alchemist ฮะ Alchemist นี่ก็มา buff ตัวเองได้นะครับ สอง สอง ในแต่ละตัวทองที่เรามีอยู่นะครับซึ่งตอนนี้เรามี Mimic อยู่หนึ่งครับก็ใช้ Alchemist มาเป็น damage เป็นตัวแทงก็ได้เหมือนกันนะแล้วก่อนจบเมื่อกี้ก็โอเคฮะเราทำสถานะ reborn ให้กับ Mimic ไปแล้วนะฮะแต่ Mimic ไม่ตาย <laughs> ผมต้องการให้ Mimic ตายฮะเราจะได้เงินนะฮะและเนี่ยฮะนกฮูกตายปุ๊บจะ summon รูปปั้นมานะฮะสองตัวหนึ่ง หนึ่งนะครับแล้วเรามีเชนสองตัวบวกตัวละสอง สองก็กลายเป็นห้า ห้านะฮะรอบนี้ก็เจอกับเฟอร์นันด์นะครับเหมือนว่าจะไม่ไหวฮะก็เข้าทางอยู่นะฮะให้ Mimic เราตายสองรอบจะได้ได้เงินมาสี่บาทนะฮะเก็บเก็บเงินไปก่อนต้นเกมนะ โอเคครับเหลือแค่แมกนัสตัวเดียวฮะเสียแต้มน้อยหน่อยนะฮะแต่ได้เงินมาสี่เหรียญเพิ่มเติมก็ถือว่าคุ้มอยู่ อ่ะเดี๋ยวมาดึง Dragon Knight นะครับแล้วก็ Holy Party โอ้โห <laughs> เงินมันเยอะจัดดึงตัวไม่ได้ฮะเดี๋ยวลงเวลแล้วกันนะฮะแล้วก็ใช้เงินสามเหรียญนะครับเพื่อที่จะดึง Holy Party มาแล้วก็เนี่ยฮะ Dragon Knight ฮะ เอช พี ไม่เกินสองนะครับก็เลยได้ buff จาก chain สองตัวเลยได้ damage มาเป็นเจ็ดครับถือว่าเยอะอยู่นะฮะแล้วผมว่าเดี๋ยวผมจะ buff เลยแล้วกันนะ Holy Party เพราะงั้นครับเดี๋ยวขายทัวร์หลอดนะฮะที่ buff เลยนี่ไม่ใช่อะไรครับการ์ดมันจะเต็มฮะเดี๋ยวเราเอา buff ใส่ให้ Mimic อีกอันหนึ่งอ่ะมันก็จะได้การ์ดมาอีกสี่ใบเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะล้นมือจนมันไม่ได้การ์ดหรือเปล่านะฮะก็เลยจัดการ buff ซะเลยนะฮะลง Holy Party ไปนะได้มาตัวแสงครับบวกตัวละสามนะครับเดี๋ยวใส่อีกใบหนึ่งแล้วกันนะฮะก็ได้มาอีกสามฮะได้แค่ damage นะอาจจะเน้นๆไปที่ Dragon Knight ครับ Dragon Knight มีเกราะป้องกันอยู่ตอนนี้ damage สิบสามแล้วนะครับก็เดี๋ยวดึงแกะมาขำๆนะมาสร้างเกราะป้องกัน Alchemist นี่ก็ยิงยาวได้นะฮะถ้ามีการ์ดทองเยอะๆก็จะได้ buff เยอะอยู่ส่วนในรอบนี้ครับเจอกับเฟอร์แนนด์ฮะทัวร์หลอดนี่คือขึ้นการ์ดทองไปแล้วนะครับ damage สี่สิบเอ็ดเลยสะท้อนอย่างแรงและในรอบนี้ครับผมยังจัดตัวไม่เสร็จนะฮะ Dragon Knight นี่อยู่ท้ายสุดเลยนะมัวแต่คิดนู่นคิดนี่ครับไม่ได้วางตัวไม่ได้จัดตัวสักทีและเหมือนว่าในรอบนี้ไม่ไหวฮะแค่ทัวร์หลอดตัวเดียวก็ยังกดไม่ลงเลยนะเชนนี้ก็จะตายแล้วฮะไม่ทันได้ buff รูปปั้นหรอกครับดูเหมือนว่าวันนี้รูปปั้นจะ fail fail ยังไงไม่รู้ Oracle ยังไม่มาด้วยนะและเกราะป้องกันเมื่อกี้ไปโดนที่นกฮูกฮะนกฮูกก็เลย spawn ออกมาเป็นรูปปั้นช้ามากๆเลยนะฮะเชนไม่ทันได้ buff ครับน่าจะต้องวางตำแหน่งจัดตัวกันใหม่นะอ้าวรอบนี้ครับเสมอเฉยเลย
Hey, that's pretty good.
ผมนึกว่าแพ้แล้วเนี่ย <laughs> โอเคฮะได้การ์ดเงินไปอีกสี่ใบ นี่ครับเต็มมือฮะแล้วก็เชนครับขึ้นเป็นการ์ดทองนะฮะเดี๋ยวจัด Dragon Knight ก่อน Dragon Knight รอบนี้มาอีกตัวหนึ่งนะมีเป็นเสาป้อมปืนด้วยนะฮะ เอช พี กับ damage ไม่เยอะครับเชนสามารถ buff ให้ได้นะผมว่าอาจจะหยิบมาไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมว่าผมลงเวลนะตอนนี้เวลสี่เนี่ยถ้าเราลงการ์ดทองไปครับมันจะสุ่มตัวเลเวลห้านะฮะแต่ถ้าเราขึ้นเป็นเวลห้าปุ๊บมันจะสุ่มตัวเลเวลหกนะฮะตัวหกดาวก็จัดการขึ้นเวลก่อนที่จะลงเชนการ์ดทองไปนะครับและก็นี่ฮะลงเชนไปลงป้อมไปและก็เจอตัวหกดาวนะครับเจอเป็น Skywrath Mage นะครับความสามารถก็คือถ้าตัว Temple ตายเนี่ยจะสุ่มสร้าง Divine Shield นะครับให้กับคนในทีมนะ แต่มันไม่มีช่องลงครับผมกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงแต่ในตอนนี้ฮะเอา Dragon Knight มาก่อน Dragon Knight ผมว่าเอามาใช้งานก็ดีเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเอาลงไปเชนได้ buff อีกนะครับถ้าสองตัวรวมกันก็น่าจะรุนแรงน่าดูเลย เหมือนว่า Oracle นี่จะไม่ได้เล่นยังไงไม่รู้อะปกติ Temple ผมเล่นแต่สแปมรูปปั้นนะฮะ พอไม่สแปมแล้วก็เหมือนว่าเล่นไม่เป็นเหมือนกัน <laughs> รอบนี้ครับเจอกับทีม Hell นะฮะ Alchemist ของเราบวกทีละสี่แล้วตอนนี้ แต่เงื่อนไขของ Skyward Mage นี่คือต้องให้ตัว Temple ตายนะฮะ ถึงจะสุ่มสร้างเกราะก็เลยไม่แน่ใจว่าจะยังไงดี ส่วนในรอบนี้ครับเกราะเราหายหมดแล้วนะฮะ เชนของเราก็ damage แรงอยู่ยังยืนได้อยู่นะฮะ ถ้านกฮูกตายก็ spawn เสามานะฮะ เสาไม่ได้รุนแรงเท่ามี Oracle นะ Oracle จะ buff ได้แรงกว่านะฮะ และในรอบนี้ก็เหมือนว่า Mimic ของเราไม่ตายด้วยนะ ไม่ตายสักรอบเลย ไม่ได้เงินเลย ไปไม่ถูกแล้วฮะ Alchemist นี่ ถ้าจะเล่นต่อไปต่อมันก็ไปได้นะ แต่ไอตัวทองผมว่าผมจะขายแล้วนะฮะ อย่าง Mimic อย่างเชนอย่างนี้ว่าจะไม่เล่นสายสแปมเสาแล้วฮะ จะไปเล่นสายเน้นๆสร้างเกราะแทนนะครับ ก็เลย Alchemist อาจจะไม่ได้ไปต่อ เพราะว่า Alchemist จะ buff ตัวเองได้ต่อเมื่อมีตัวทองนะฮะ ตัวทองตัวละ สอง สอง ซึ่งในรอบนี้ครับผมเอา Skyward Mage ไปนะฮะ ลงไป ลองลองดูสายสร้างเกราะนะ ตัว Temple ตายปุ๊บก็สร้างเกราะ แล้วก็ลงเวลไปฮะ ตอนนี้เวลตันเวลหกแล้ว เงินเหลือหนึ่งบาทก็มาสุ่มเจอเป็น Guardian นะครับ Guardian ตัวนี้คล้ายๆกับ Dragon Knight ฮะ มีเกราะป้องกัน แต่ Guardian สามารถสร้างเกราะให้ตัวเองได้นะ ถ้าตัวเองเข้าไปตีแล้วไม่ตายอ่ะ เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชันอัปเกรดนะครับ ผมว่าผมจะเอาอ่ะ อยากได้อยู่เหมือนกัน แลกกับ Alchemist ซึ่งมันอาจจะขาดทุนนะฮะ แต่ Alchemist ตายนี่คือเพื่อนไม่ได้อะไร แต่ถ้าตัวนี้ตายเรายังมี Skyward Mage ครับ สร้างเกราะป้องกันให้นะฮะ อ่ะ ผมไม่เล่นละ Alchemist ดึง Guardian มาดีกว่า จะได้ไม่ต้องล็อกด้วย มี buff อยู่ Reborn ไม่รู้จะให้ใครเลย เอาแจกแจกไปก่อน <laughs> ยอมรับเลยฮะว่าวันนี้นี่เล่นแบบมั่วมากๆครับ ไม่ค่อยได้เล่น Temple ด้วยและปกติเนี่ยเราเห็นแต่สาย summon ด้วยนะฮะ ไม่ค่อยเห็นสายเกราะเท่าไหร่ผมก็เลยวางตัวไม่ถูกเลย <laughs> มั่วไปหมด รอบนี้ครับเจอกับมะเร็งฮะสาย Tomb นะครับ มีเกราะป้องกันกัน damage ได้นิดหน่อย แต่เหมือนว่าจะกันพิษไม่ได้นะ Skyward Mage นี่ก็สร้างเกราะป้องกันให้เรื่อยๆนะฮะ ถ้ามีตัว Temple ตายนะฮะ ก็เท่ากับว่าเขามาตีเนี่ยโดน damage ฟรีไป ซึ่งในตอนนี้ครับ เหมือนว่าจะสู้ได้นะฮะ ฝั่งเขาเหลือแค่แมงมุมตัวเดียวนะ และ summon มาอีกสองครับ ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับชนะไป มาอีกตัวแล้วตัวดีเลย Holy Party นะครับ ของมันต้องมีฮะ เดี๋ยวดึงมาไว้ก่อน เลเวลตอนนี้ตันแล้วนะเดี๋ยวเราสุ่มหาตัวรัวๆแล้วกันนะฮะเน้นๆเป็นตัวแสงตายสร้างเกราะ ได้ Guardian ไปตัวนึงครับหยิบมาดองไว้ก่อนนะเผื่อได้ขึ้นเป็นการ์ดทองนะครับแล้วก็ หมดละเงินผมว่าผมอยากลง Holy Party ลงไป buff เลยนะฮะต้องเลือกฮะระหว่างเชนกับนกคู่ครับกับไอเสาเสานี่มันแทงได้อะกัน damage ได้ทีหนึ่งสะท้อนฟรีห้าหน่วยก็เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอา Destiny ขายไปแล้วกันนะฮะ ไม่รู้จะขายอะไรจริงๆนะ ลังเลมากเลยอะทำตัวไม่ถูกเลยไม่เคยเล่นอ่ะ Holy Party ฮะลงไป buff ได้อีกคนละสาม damage นะฮะเสียดายไม่ลง Guardian ไปตัวฮะไม่งั้น Guardian ตัวนี้ก็จะได้อีกสาม damage เป็นแปดนะครับ โอ้โหและ Oracle มาโคตรช้าเลย ขาย Destiny ไปเมื่อกี้หยิบมาปั้นตอนนี้จะทันไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ ใส่ไปก่อนฮะเกาะจริงๆน่าให้ Dragon Knight นะอย่างที่บอกครับวันนี้เล่นแบบมั่วมากๆครับมันงงๆไปหมดอะไม่เคยเล่น แผนมันลวนไปหมดแล้ว <laughs> โอ้โห โทวหลอดนะครับสะท้อนอย่างแรงเลยสะท้อนทีเจ็ดสิบสองฮะถ้าไม่มีเกราะป้องกันนี่คือแตกแล้วนะฮะดีที่เรายังมีเกราะป้องกันอยู่ตอนนี้มีกันครบนะแต่ damage มันต่ำตมมากอะ <laughs> เหมือนว่าไม่ไหวฮะไม่มีตัวสแปมเกราะละนกคู่เราขายไปแล้วฮะไม่มีตัวที่ต้องตายแล้วก็สร้างเกราะได้เลยครับมีแต่ตัวที่บอกว่าต้องตายแล้วก็คือแพ้ <laughs> อ่ะมาดูฮะโดนไปกี่แต้มเหลือสี่ต่อสี่แล้วนะฮะตัวสร้างเกราะเราก็ตายไปแล้วครับ Guardian ผมเกิดมาใหม่อีกรอบนึงนะฮะมีเกราะป้องกันนิดหน่อยนะน่าจะให้ Dragon Knight นะฮะเพราะว่าตัวนี้ Guardian damage แบบแปดเองอะรีบๆลนๆไปหน่อยแล้วก็เสมอเฉย <laughs> ผมว่านกคูกที่ขายไปสำคัญกว่าเชนเยอะเลยนะครับว่าตายปุ๊บมัน summon มาสองตัวและตัว Temple ด้วยตัว Temple ตายปุ๊บมันจะสร้างเกราะนะฮะเท่ากับว่าจะสร้างเกราะได้แบบสามทีเลยส่วนเชนนี่คือได้แต่ damage ฮะ damage เยอะก็จริงเพราะว่า buff มาตั้งแต่ต้นต้นเกมฮะแต่มันก็ไม่มีอะไรแล้วฮะนอกจาก damage น่าจะขายทิ้งแหละสายเสาก็ไม่น่าจะเล่นแล้วนะฮะเน้นๆเป็นสายสแปมพวกตัวแสงดีกว่านะฮะอ่ะป้อมปืนครับมาอีกใบหนึ่งนะฮะ Dawnbreaker ไม่มาเลยฮะมีแต่ป้อมปืนมาแทงนะแล้วก็ Holy Party ครับเอามา buff ต่อได้นะฮะเดี๋ยวสุ่มกันต่อ เจอเป็น Outlander นะครับความสามารถก็คือทำให้ Warcry เนี่ยทำงานสองทีนะฮะและเราก็จะลง Holy Party ไปอยู่แล้วเพราะงั้นตอนนี้ต้องการสองช่องครับตัวที่ต้องขายไปก็เชนน่าจะไม่ได้ใช้กับไม่มีอะไรขายเลยสงสัยต้องขายป้อมเลยฮะเพิ่งจะดึงมาก็ต้องขายทิ้งแล้วฮะ เพื่อที่เราจะได้ลง Outlander ไปได้ครับ Outlander นี่คือเอามาสแปมนะฮะทำให้ Holy Party เนี่ยทำงานสองครั้งนะฮะจากที่บวกสามทั้งทีมนะครับก็จะเป็นบวกหกครับนะฮะสองครั้งก็ถือว่าคุ้มอยู่ แล้วก็ลง Oracle ไปแต่ลงไปไม่ได้อะไรเงินเหลือสามบาทก็ไม่ได้ใช้เอา buff ก็ไม่ได้ buff หมดเวลาแล้วโอ้โห แพ้แน่ๆเลย คิดนานไปหน่อยฮะมันไม่เคยเล่นไงมันก็เลยคิดนานรอบนี้ก็เจอกับเฮลนะฮะเหมือนว่าจะยังไม่มีตัวหลักๆเท่าไหร่มีแค่ไลออนมาฉีดมีดูมครับมาแทงนะฮะแล้วก็มี damage เยอะหน่อยกับเบนครับเบนนี่คือเอามาเก็บดวงวิญญาณนะฮะเพื่อที่จะไปให้ตัวหลักกินนะฮะแล้วก็ดูเหมือนว่าในรอบนี้เนี่ยชนะได้นะเพราะว่าเขาไม่มีตัวหลักครับ เหลือสี่ทีมสุดท้ายฮะได้ลงแน่ๆนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้รอบนี้ก็มีเป็น Outlander นะครับแล้วก็ Destiny นะฮะนกฮูกแต่มองไม่เห็นฮะกดข้ามไปซะอย่างนั้นนะครับเจอเป็น Keeper ฮะสถานะ Warcry เหมือนกันนะฮะ buff แล้วก็ขายทิ้งได้แต่ buff ตรงนี้ฮะของ Keeper เนี่ยคืออยู่ได้ยาวๆเลยนะฮะจะ buff เรื่อยๆเลยซึ่งจะดีกว่าหน่อยนึงนะ เจอเป็นนกฮูกอีกรอบหนึ่งนะครับน่าจะต้องดึงแล้วแหละแต่เงินมันขาดอยู่บาทหนึ่งนะครับอาจจะต้องเอา Keeper ลงไป buff แล้วก็ขายทิ้งถึงจะดึงนกฮูกมาได้นะฮะซึ่ง Keeper มัน buff สอง สองนะขึ้นแบบทุกรอบเลย buff ให้ไม่รู้จะให้ใครผมว่าเดี๋ยวให้ Skyward แล้วกันอย่างน้อยมันก็จะยืนได้นานขึ้นนะฮะ Skyward นี่เป็นตัวหลักเลยในการสร้างเกราะ เนี่ยฮะตัวที่ได้ buff จาก Keeper นะครับมันจะไม่ขึ้นทันทีนะแต่จะขึ้นหลังจากที่จบรอบ prepare นะฮะผมไม่แน่ใจว่า Outlander นี่มีผลไหมรอดูกันดีกว่าฮะผมก็ลองใส่ไปสองตัวฮะถ้ามันมีผลมันก็น่าจะมีผลสองรอบอะ อ่ะไม่มี ไม่มีผลฮะขึ้นแค่สอง สองเท่านั้นเองนะครับและในรอบนี้ครับเจอกับทีมมะเร็งหรือเปล่าทูมนะฮะส่วนสถานะ Reborn นะครับก็เอาไปใส่ให้ Guardian นะฮะรีบๆใส่ไม่ทันได้คิดอะไรผมยังงงๆอยู่ว่าจะให้ตัวไหนแบกเลยมันมีแต่ตัวสร้างเกราะนะครับและ Dragon Knight มันก็มี เอช พี แบบไม่เยอะอะโดนทีเดียวก็ตายอะก็เลยไม่รู้ว่าจะเน้นๆไปที่ใครดีนะฮะ Skyward นี่ก็ต้องตายให้ช้าที่สุดเหมือนกันนะไม่งั้นนี่จะสแปมสร้างเกราะไม่ได้ครับตอนนี้ฮะ Guardian ตายไปกลับมาเกิดใหม่พร้อมกับเกราะอีกนิดหน่อยนะฮะกัน damage ได้นิดหน่อยแต่เหมือนว่าจะไม่ไหวฮะฝั่งเขายังมีมะเร็งเหลืออีกบานเลยอ่ะส่วนฝั่งเราฮะเหลือแค่สี่ตัวฮะ Outlander นี่คือได้เกราะไปฟรีๆไม่ตายสักที <laughs> อยากจะเอาเกราะไปให้ตัวอื่นเหลือเกินนะฮะผมว่าไม่ work แล้ว Outlander ใช้แค่ทีเดียวนะถ้าไม่ได้เน้นสแปมก็อาจจะไม่ต้องอยู่นานก็ได้นะครับและในตอนนี้ฮะเหลือสองต่อสองฮะ Dragon Knight ไปตีตัวที่ มี เอช พี สิบนะแล้วก็อ้าวเสมอเฮ้ยโชคดีกะ รอบนี้ครับมีเป็น Omni Knight มานะฮะในแต่ละครั้งที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเสียเกราะป้องกันนะจะบวก สอง สอง ให้กับใครอ่ะให้ตัวเองเหรอหรือว่าให้กับเพื่อนผมไม่เคยใช้เหมือนกันอย่างที่บอกฮะคือสาย Temple นี่คือแทบจะไม่ได้เล่นเลย มันก็เลยงงๆฮะไม่รู้ว่าจะจะเล่นยังไงดีแต่ตอนนี้เนี่ยต้องดึงมาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะมัน combo กับ Skyward Mage ได้นะครับ Skyward Mage สร้างเกราะ Omni Knight เกราะหายก็จะบวก เอช พี กับ Damage นะฮะแล้วก็ Oracle ครับ หยิบมาปั้นตอนนี้เนี่ยจะทันไหมเนี่ยเพราะว่าเราจะเล่นนกฮูกอยู่แล้วฮะนกฮูกตายเสา summon นี่ก็จะได้มี damage กับ เอช พี ขึ้นมามากหน่อยนะครับแล้วก็มี Lion Guard เอามาสร้างเป็น God Servant ได้นะครับซึ่งจะเอามาสแปมให้กับ Oracle ฮะยิ่ง buff บ่อยฮะหลังๆก็จะยิ่ง buff แรงขึ้นเรื่อยๆนะสำหรับ God Servant แต่ลืมไปไม่มีช่องลงนี่หว่า <laughs> เออเล่นมั่วไปหมดวันเนี้ย มั่วจริงจังนะเนี่ยคือจะไปเสาก็ไม่เสาจะเกาะก็ไม่เกาะแล้วก็มีเป็น Keeper ใหม่ตัวหนึ่งอยากได้ว่ะเอามา buff แล้วเป็น buff ถาวรด้วยนะฮะจะขึ้นทุกรอบได้เมื่อเข้าสู่รอบ prepare นะครับอ่ะรอบนี้ฮะเอา Dragon Knight ฮะไปไว้หน้าๆเลยแล้วกันนะใส่ให้ถูกตัวสักที เนี่ยครับพอจบรอบ prepare ฮะ buff ของ Keeper นี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับและในรอบนี้ครับเจอกับเฟอร์นันด์นะฮะแม็กนัทบานเลยแม็กนัทการ์ดทองสองใบแล้วอ่ะและอีกสองตัวคือสแปมสีแดงมาเนี่ยคือบวกเยอะมากๆอ่ะผมว่า Oracle ตอนนี้ฮะตายไปครับเหมือนว่าไม่ได้เรื่องแล้วฮะ Oracle มาเล่นตอนนี้คือมันไม่ทันแล้วฮะช้าไปละเหลือสี่ทีมสุดท้ายเพิ่งจะมาปั้น <laughs> อ่ะ Dragon Knight ครับแตกไปหนึ่งนะฮะแลกกันไปกับฮัสกา Skyward สร้างเกราะป้องกันให้กับ Guardian ตัวหนึ่งฮะและก็ Guardian อีกตัวหนึ่งเพราะงี้ครับผมเลยเอานกฮูกลงไปนะฮะเอาลงไปคือเอามาสแปมให้มันสร้างเกราะเท่านั้นเองนะฮะไม่มีผลอะไรมากมายแต่มันก็ทำให้ตัวหลักๆของเราเนี่ยไม่โดน damage นะเหมือนว่าจะสู้ไม่ได้แต่มันก็สู้ได้นะครับตอนนี้ฮะ Dragon Knight กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งฮะแล้วก็ไปตี Legion ครับแลกกันไปชนะไปฮะ เริ่มเริ่มจะจับจุดได้แล้ว <laughs> กว่าจะจับจุดได้นี่คือสามคนสุดท้ายแล้วฮะอ่ะส่งกันต่อครับเชนครับไม่เอาแล้วฮะช่างมันไม่เน้นเสาที่มี damage ฮะเน้นเสาที่ตายง่ายๆฮะเอามาสร้างเกราะแล้วก็เจอเป็น Beaver ฮะ Beaver นี่คือ buff สองต่อหนึ่งครับให้กับตัว Temple ที่เราต้องการนะฮะผมกำลังขาด damage อยู่พอดีครับตอนนี้เรามีแต่เกราะป้องกันฮะไม่มีอะไร buff เลยส่วน Undying ครับไม่ได้ดึงนะฮะเสียดายไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ <laughs> อ่ะไปกันต่อครับเจอเป็น Juggernaut กับมัมมี่ฮะ Juggernaut นี่น่าเล่นนะครับเพราะว่า Juggernaut มีเกราะอยู่แล้วนะและเดี๋ยว Skyward Mage เนี่ยมันมีโอกาสสร้างเกราะให้กับ Juggernaut ได้ด้วยนะครับซึ่งจักเนี่ยก็ตีแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะฮะยิ่งอยู่นานยิ่งตีแรงอ่ะ จะหยิบมาก็เดี๋ยวเอานี่ก่อนแล้วกันนะฮะ buff Beaver Beaver buff ให้ เอ้ยมันไม่มีตัวแบกสำคัญสำคัญเลยวะมีแต่ตัวที่ Dragon Knight กับ Guardian แล้วมันก็คล้ายๆกันผมไม่รู้จะ buff ให้ใคร buff ให้ตัวที่มี damage เยอะสุดก่อนแล้วกันนะฮะ Dragon Knight มี damage ยี่สิบสองนะครับก็เป็นยี่สิบสี่กับ เอช พี อีกหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเอาอีกตัวนึงฮะยี่สิบหกเป็น เอช พี เจ็ดนะครับพร้อมกับรอบนี้ฮะเอาลง Omni Knight ไปลองใช้ดู เกือบลืม <laughs> ให้รีบอล คิดเจอจริงๆครับไม่เคยเล่นงงไปหมดฮะวันนี้ครับ Dragon Knight ฮะไปตี Doom ครับตีไม่เข้าเท่าไหร่ Lion ฉีดมาก็ไม่เข้าครับติดเกราะไปนิดหน่อยฮะแต่ฝั่งเราครับเสีย Dragon Knight ไปตัวหนึ่งนะฮะส่วน Omni Knight ฮะเหมือนว่าใครเสียเกราะเนี่ยจะ buff ให้ตัวเอง สองสอง นะครับก็มา combo กับ Skyward Mage นะฮะเพราะว่า Skyward Mage นี่คือจะ buff เกราะให้เวลามีเพื่อนตายนะเท่ากับว่าท้ายที่สุดเนี่ย Omni Knight จะเป็นตัวแบกนะผมว่าตอนนี้ครับทั้ง เอช พี ทั้ง damage เนี่ยมาเรื่อยๆเลยฮะค่อนข้างเยอะละ Skyward นี่ก็สร้างเกราะให้รัวๆฮะรูปปั้นนี่ไปตายก็คือได้เกราะมาพอเกราะหาย Omni Knight ก็จะบวก damage บวก เอช พี ฮะเนี่ยครับ combo อย่างดีและ Omni Knight ตอนนี้ครับไปตี Doom โอ้โหแตกเลย Doom มี เอช พี แค่ห้าเองนะเมื่อกี้และ Doom เปลี่ยนเป็น Terrorblade นะฮะไม่ทราบเหมือนกันว่าได้ยังไงไม่รู้เอฟเฟกต์ของใบไหนฮะตอนนี้ Dragon Knight เราตายไปหนึ่งกลับมาเกิดใหม่มี เอช พี หนึ่งนะฮะแต่ damage ยี่สิบหกครับยังชนะได้อยู่นะฮะ เหลือสองทีมสุดท้ายแล้วครับตอนนี้แต้มผมเหลือสิบเจ็ดนะครับมีนกฮูกมาอีกตัวหนึ่งนะแต่คงไม่เอาฮะเอาแค่นี้พอมาสุ่มหาการ์ดทองดีกว่าฮะแล้วก็เจอเป็นลาฮะทำให้ตัว Temple ฮะบวกสองบวกสองทั้งทีมนะฮะไม่เคยใช้ไม่มีช่องลงด้วยผมข้ามไปแล้วกันนะฮะหาตัวขึ้นการ์ดทองดีกว่าจะได้ลงจักจะได้ลงอุ้ยมิสซิลี่ น่าสนใจมากครับและทีมสุดท้ายที่เราเจอครับเป็นเฟอร์นันด์นะฮะทีมที่มีทัวร์ลอดถึกๆอะ damage เราแค่นี้ครับน่าจะไม่ไหวแน่นอนนะฮะเอามิสซิลี่มาแก้ดีกว่าฮะแล้วก็เจอเป็น Dragon Knight ฮะขึ้นเป็นการ์ดทองโอเคเอา Dragon Knight ลงไป ได้สุ่มตัวหกดาวตัวหนึ่งนะฮะ ไม่เจอ Skyward เลยมีเป็น Terrorblade ครับก็ใช้ได้อยู่นะฮะ Terrorblade และเดี๋ยวในรอบนี้ครับผมจะเอามิสซิลี่ลงไปนะฮะเป็นตัวที่เจ็ดวางไว้ตัวแรกครับไปแก้ทางทัวร์ลอดนะฮะใส่ให้ตายเกิดด้วยนะจะได้เก็บได้สองตัวเลยนะครับใครมาตีมิสซิลี่ที่ก็ตายมิสซิลี่ไปตีใครคนนั้นก็ตายนะฮะ อ่ะมาลองดูครับทัวร์ลอดครับมี damage ร้อยกว่านะฮะแต่โดนตีทีเดียวตายแม็กนัทฝั่งเขาฮะตีมิสซิลี่ฮะก็แลกกันไปฮะสองต่อหนึ่งโคตรคุ้มเลยตอนนี้ตัวหลักๆก็น่าจะเป็นฮัสก้าฮะตีได้สองครั้งแล้วก็ลีเจียนครับ เอช พี ก็เยอะ damage ก็เยอะฮะขึ้นอยู่กับว่าเราจะสร้างเกราะได้ทันหรือไม่นะตัวหลักๆตอนนี้ก็หายไปเยอะแล้วนะฮะมีโอมิไนท์ยัง buff ได้ไม่เท่าไหร่แม็กนัทตอนนี้ก็มาตีโอมิไนท์ฮะแลกกันไปฮะแลกจากเกราะนะฮะนกฮูกไปตีลีเจียนครับนกฮูกตายฮะได้เกราะมาหนึ่งและออกมาเป็นรูปปั้นอีกสองฮะรูปปั้นแตกได้เกราะมาอีกหนึ่งให้กับโอมิไนท์ฮะฮัสก้าตีโอมิไนท์ฮะไม่ตายเลยครับมีเกราะป้องกันช่วยไว้ดูเหมือนว่าเกราะป้องกันที่สกายวอร์ดเนี่ยโคตรพลิกเกมเลยนะฮะแม้ว่าจะไม่การ์ดทองนะแต่ก็สแปมสร้างเกราะมาเรื่อยๆฮะ damage ของเราก็ไม่ได้หนักหนาไม่ได้เยอะแยะมากมายนะ นี่คือทีม Temple ที่ผมเล่นครั้งแรกนะมันจะงงงๆมั่วๆหน่อย <laughs> ยอมรับเลยฮะว่ามั่วๆงงๆมากอะ่ะเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวขายเดี๋ยวหยิบเดี๋ยวขาย <laughs> จะพิมพ์ขอบคุณนี้ออกไปแล้วนะฮะก็ถ้าบังเอิญมาดูคลิปตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับมีอยู่มากมายหลายท่านเลยฮะที่เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับจากตอนแรกที่หาห้องยากๆนะตอนนี้เริ่มจะหาห้องง่ายมากขึ้นแล้วซึ่งถ้าให้พูดตามตรงนะฮะหาห้องแรง ที เอฟ ที เนี่ยยังรอนานกว่าอีก แปดคนเท่ากันแต่ตรงนี้ฮะเจอห้องได้เร็วกว่านะฮะผมก็เลยไม่ค่อยจะลงแรง ที เอฟ ที เท่าไหร่แต่มาลงแรงเกมนี้ซะมากกว่ามันก็เจอห้องง่ายและแรงก็เหมือนว่าจะเป็นตัววัดประสบการณ์ฮะสุดท้ายก็อยู่ที่ดวงเลยเล่นหลายเกมเหมือนกันฮะกว่าจะออกมาเป็นทีมนี้นะครับดวงไม่มีก็จบนะฮะมีแต่ตัว support ออกมาไม่มีตัวแบกก็ จี จี นะครับอ่ะวันนี้ไว้แค่นี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด Subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ